นะครับทดสอบปั๊มนิ้ว2นะครับแรงๆนะครับให้ดูครับ เดี๋ยวหาสายก่อน โอ้โหนี่ครับ ดูครับแรงไม่แรง นู่นนะครับนู่นขึ้นยอดนะครับ ดูครับดูไปถึงหน้ารถอะ แรงครับอันนี้ไม่ใช่หัวพ่นยาครับอันนี้เครื่องไม่ได้เร่งนะเครื่องธรรมดาเบาๆเลยนะ ไม่ได้เร่งนะครับ ไม่ได้เร่งนะดูความแรงครับดูความแรง นี่ครับนู่นนะ เนี่ยเอายิงขึ้นยอดให้ดูเลยนี่เอาดูเลย นี่ถึงหลังคา6 เมตร นะครับนี่ถึงราคา6 เมตรอ่ะ แรงครับแรงจริงแรงจริง นี่เครื่องไม่เร่งนะครับย้ำอีกทีนะว่าเครื่องไม่ได้เร่งนะ ครับ นิ่มๆโอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้